สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสาธิตการทำ Joint นะครับ Joint ของผนัง Precast นะปกติแล้วเราจะเขียนผนังซึ่ง มีผนังต่อเนื่องกัน นะครับ มีผนังชนกัน ซึ่งในงาน Precast เนี่ยจะต้องเว้น gap ประมาณหนึ่งเซนนะครับ เราสามารถ ทำจอยได้นะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง Joint Linear Component นะครับ เราคลิกที่คำสั่ง Joint Linear Component จากนั้นให้เราคลิก <coughs> ที่ผนัง ที่ต้องการทำ Joint นะครับ โปรแกรมจะถามว่าต้องการทำ Joint กว้างเท่าไหร่นะครับ ที่อยู่อยู่ด้านล่าง เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับจุดศูนย์หนึ่ง ก็คือหนึ่งเซน นะครับ จากนั้นก็เลือกผนังที่ อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ โปรแกรมจะทำจอยให้โดยอัตโนมัติ นะครับสาม บริเวณสามทางก็เช่นเดียวกันนะครับ คลิกเลือก นะครับ กำหนด ความกว้างของจอย หนึ่งเซน คลิกเลือกผนังที่ต้องการ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการทำจอยแบบมีแกปหนึ่งเซนเบื้องต้น ครับผม